ลูกสาวสวยมากเลย เรามาดูวิวสวยๆของบ้านน้องการนะครับ นี่มันพริกหรือมันอะไรเนี่ยอ๋อโธ่
สูตรกะเหรี่ยงแดงเนี่ยต้องพริกเยอะๆ
ตัวใหญ่ๆหน่อยดูนี่ค่อยๆย่อนลงไปนี่ โอ้โหดูปลาช่อนภูเขานะตั้งไฟแล้วนะครับนี่โอ้ยดูมันแปลกมากเลยอ่ะโอ้โหแต่ว่าปลามันก็เนื้อไม่แตกเนาะ คือมันแกงป่าเลยครับ แต่รสชาตินี่กลมกล่อมมาก น้องพีทมีแฟนคลับมาหา
ถ่ายรูปน้อง
กำลังจะมาถ่ายคลิป
นี่ลูกถ่ายรูปให้พี่หน่อยโด
ปิดสุดท้ายแล้วไง
ใช่
พี่เขาจำรถได้เขามาทั้งบ้านเลย รู้สึกน่ารักมากเลย สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอถ่ายหน่อยนะครับได้ไหมเอ่ย
ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายคลิปได้ไหมครับ
ได้ค่ะลูกมาเอาลูกหนูเอาออก
โอ้นี่ ลูกสาวสวยมากเลย
หนูก็ออกเลย
เป็นคนที่นี่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะคนดอยมาอีก
เอ้าแล้วเป็นคนอะไรครับเนี่ย ห้วยปูลิงก็น่าจะเป็น คนกะเหรี่ยงขาว
วัดห้วยเฮียที่วันนั้นเห็นขึ้นไปอยู่
อ๋อบ้านห้วยเฮียอ๋อครับ
ที่วัดห้วยฮีดอยปุยอะค่ะที่เห็นขึ้นไปอยู่
อ๋อ ดูแล้วครับ
หนูมาลูกน้องปั่น
ครับ อ่ะเดี๋ยวมาถ่าย
มาถ่ายกับพี่ออนแม่ก่อนแล้วไปไหนอะ
ลูกๆหนีหมดแล้วพอผมทำมาเปิดกล้อง
รู้หมดเลยเพราะเราติดตามตลอด
ได้อ่ะเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำอาหารกันเป็นเมนูสุดท้ายที่บ้านของน้องการเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับไป
น้องปั่น
มาน้องพีทมาน้องการเร็ว พี่ก็มาย้อนไป
แล้ววันนี้
นี่เรามาดูวิวสวยๆของบ้านน้องการนะครับ สวัสดีน้องการ
ค่ะ
น้องการสวยมาก สวยจนพี่ไม่อยากกลับบ้านแล้ว <laughs> ชิโร่วันนี้เขาจะทำอะไรกินกันเนี่ย
อุ๊บปลากะเหรี่ยงค่ะ
อุ๊บปลากะเหรี่ยงนะสูตรของกะเหรี่ยงนะ โอ้พี่มีแฟนคลับมารอเต็มหน้าบ้านเลยน้องการพี่ยังกันเน็ตไอดอลเลยนะ
จัดมา
<laughs> อันนี้คือบ้านของใครเนี่ย
บ้านของพ่อเอาไว้เก็บของ
อ๋อคือมีบ้านไม่เก็บของต่างหากวันนี้จะเป็นเนินเขาที่มองวิวได้ด้วยเนาะ
ค่ะ
โอ้โหเนาะ สุดยอดมากเลย แล้ววันนี้เราจะทำเมนูอุ๊บปลาที่ไม่ใช่ธรรมดาอุ๊บปลาเป็นสูตรไหนอะยังไงอะไรสูตรกะเหรี่ยงแดงหรือสูตรไทยใหญ่
กะเหรี่ยงค่ะกะเหรี่ยง
อ๋อกะเหรี่ยงแดงกะเหรี่ยงแดงก็ใช้หม้อสนามอุ๊บปลา
ใช่ค่ะ
โอ้เนาะเกิดมาไม่เคยเห็นเขาหุงข้าว
ในตำนานเลยนะคะ
ในตำนาน
เพราะว่าใช้นานมากตั้งแต่ยังไม่เกิดเลยค่ะ
ในตำนานเลย นี่นะของใครเนี่ย
ของแม่ค่ะ
อ๋อแม่เอามาจากไหนเนี่ย
เมื่อก่อนแม่อยู่ชายแดน
อ๋อเหรอแล้วก็ไปซื้อมาหรือว่าเข้าไปร่วมวงกับเขาเนี่ย <laughs> เวลาเขาโยนทิ้งมาคุณแม่ก็ไปเก็บมานะ <laughs> คุณแม่ไม่ธรรมดาครับนี่คุณแม่อยู่ชายแดนไปเก็บมาอ้าว
ก่อนนี้เขา
คุณแม่อยู่แถวไหนอ่ะ
ที่ทางไปในห้วยอะค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เขามีนะคะรบกันอะไรพม่ากับกะเหรี่ยงเนี้ยเขาก็แม่ก็อพยพมาอยู่ที่นี่
อ๋อก็มาตั้งรกราก
ใช่ค่ะ
ถิ่นฐานที่นี่คุณแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็เลยมาอยู่นี่กันนะครับแต่ทุกวันนี้ก็โอเคเป็นคนไทยเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังเป็นวิถีของคนกะเหรี่ยงแล้วก็ยังไม่ลืมวัฒนธรรมของคนกะเหรี่ยงวันนี้ก็เลยจะจัดเมนูกะเหรี่ยงแล้วก็ใส่ชุดกะเหรี่ยง แบบแดงๆให้ผมได้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาทำอาหารกินกันดีกว่า นะตามสูตรที่น้องจะจัดให้พี่เลยถือว่าเป็นเมนูที่ นางเอกของพี่น้องพีททำให้น้องการซึ่งจะมาเป็นนางเอกเต็มๆอีกไม่นานนี้เพราะเราเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วนะก็มีชิโร่นะเอ้ยไม่ใช่อลิสาโทษที
ค่ะ ชิโร่มาจากไหน
เป็นนางเอกด้วยพอดีว่าเมื่อกี้มีแฟนคลับมาหาเขาถามถึงชิโร่ไงเพราะว่าน้องก็เป็นกะเหรี่ยงหูใหญ่
อ๋อ
ก็เลยแบบนึกว่าอะไรเงี้ยนะ สวัสดีครับโอ้ใส่เสื้อผมมาเลยเหรอ เอามาจากไหนเนี่ยเสื้อเนี่ย
สั่งซื้อค่ะ
เอาเหรอ โอ้นี่เป็นคนสั่งซื้อเสื้อเหรอป้ามีคนมาหาเต็มบ้านเลยคันนี้
เป็นพี่ชายหนูเองค่ะพี่เนี่ย
เอาเหรอ
กระแดงแดงเหมือนกัน
อ๋อเป็นพี่ชายน้องพีท
เป็นลูกแม่หลวงไอ้แม่ไงคะ
แล้วอ๋อสวัสดีครับมาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกแม่หลวง ลูกแม่หลวง
อ๋อนี่ขอเสื้อให้พี่ชายพี่ก็นึกว่า ใครเอาเสื้อพี่มาพี่ให้แต่นางเอกกับให้
ลูกแม่หลวงค่ะรู้เลยว่าเสื้อจากไหน
เอาได้ พี่งงมากเลย โอเค เดี๋ยวทำอาหารกันดีกว่านะเดี๋ยวเราจะตั้งครัวตรงไหนตรงนู้นตรงนี้ดีตรงนู้นก็สวยนะ
ตรง ตรงนี้ก็ได้ค่ะเพราะว่าจะได้เห็นวิวด้วย
ตรงนู้นก็จะเห็นวิวตรงนี้ก็เนี่ยตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้เห็นวิวหมดลองดูนี่ครับตรงนี้วิวดีตรงนี้ก็ได้พีท ตรงนี้ก็ได้ครับน้อง นี่ก็ได้
ได้
นะ วันนี้มีงานฉลองใหญ่เลยอลิสาต้องกลับบ้านอ่ะพี่อยู่นานไม่ได้นะ
นี่ไงพริกกะเหรี่ยง
เนาะ
ฮะ
อันนี้พริกกะเหรี่ยงที่ตากเอง
อ๋อนี่เหรอคือสูตรของพริกกะเหรี่ยงเลยนะ
ซื้อจาก บ้านทบศอกค่ะ
บ้านนบศอกคือบ้านหมู่บ้านกะเหรี่ยงแดงเหมือนกัน
อ๋ออยู่แถวไหนอ่ะ
ทางไปปางอุงเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าอยากไปนี่
ใช่ค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวพี่จัดให้
บรรยากาศดีมากเลยนะ
แล้วปลาไปเอาปลาที่ไหนมาเนี่ย
มาจากน้ำปายค่ะ
อ๋อนะโอ้คุณใครไปหาคุณแม่หรือคุณพ่อ คุณลูกพีชไปซื้อมาในตลาด เมื่อเช้าบอกไว้เลย แล้วเป็นปลาแม่น้ำจริงๆก็คือเป็นปลานี่เป็นปลาแม่น้ำจริงครับนะจะมีปลากั้งเนี่ยสดๆเลยเห็นไหมครับแล้วก็จะมีปลาใหญ่ๆเป็นปลาสร้อยปลาอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่สดมาก
ใช่แล้วอ่ะเดี๋ยว รอดูสูตรน้องพีชจะตำอะไร
ตำพริกค่ะเดี๋ยวต้องตำ
เอากระเทียมมา
ได้ครับตำพริกกระเทียมเนาะอ่ะจัดไปตามนั้นเลย ไหนคุณแม่ให้อะไรมาตกลง
ค่ะค่ะ
ข่านะ วันนี้น้ำเปล่าเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วมาใส่ในแกง
อ๋อไม่ใช่น้ำสมุนไพรนะ
ไม่ใช่ <chuckles>
พี่นึกว่าสูตรกระเหรี่ยงคอเอ้ยกระเหรี่ยงแดงไม่ใช่กระเหรี่ยงคอแดง <laughs> จะพูดกระเหรี่ยงคอทองแดงหน่อยไม่กระเหรี่ยงคอแดง คอแดงนี่เป็นคนละอย่างนะน้องพีช
ฮะ
คอแดงกับคอทองแดงนี่คนละอย่างนะ
คนละอย่าง
รู้จักคอแดงไหม
ไม่รู้จัก
คอเป็นจ้ำๆรู้จักไหมแพ้ปลาทู บ้านพี่เรียกแพ้ปลาทู
อ๋อแค่ปลาทู
คันคอไงคอแดง
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดคอทองแดงนี่มันคนละอย่างนะ
คอทองแดงก็คือ
คอแข็งไง
<laughs> คอทองแดง
ปกติเป็นคอทองแดงไหมจ๊ะ
ไม่ค่ะ
ไม่นะเด็กดีนะ
ใช่
อยู่กับพี่ระวังเด็กจะเสียไอ้พวกนี้เรื่องมันจะเสียหมดนะคุณพ่อคุณแม่คงไม่ว่าพี่นะ
<chuckles> ไม่ว่าค่ะ เป็นแฟนคลับพี่ด้วยค่ะ <chuckles>
คุณ โอ้ยจะพูดอย่างนี้แต่พี่ย้ายสำนักครัวมานี่ <laughs> น้องพีช
ค่ะ
แฟนคลับเขาจะว่าเราบอกว่าตัวจริงกับอันแน่ทัวร์กันในคลิปเหมือนกันหมดทุกอย่างเลย
เหมือนทั้งหลังกล้องหน้ากล้องเลย
<laughs> ทะลึ่งแบบนี้ตลอดเลย
ตะไคร้
ตะไคร้
นี่ไม่เชื่อเขาเนี่ยเขามายืนส่องพี่ข้างหลังนะเดี๋ยวช่วงนี้มึงพี่แกล้งถ่ายน้องกันนะเขามายืนดูข้างหลังกันเนี่ยว่าเขาว่าพี่ทะลึ่งเหมือนตัวจริงมาเนี่ยดูดิ <laughs> อยู่ริมรั้วไม่กล้าทะลึ่งนะเว้ย <laughs> มาดูน้องเขาหั่นตะไคร้ดีกว่า ตะไคร้นี่ปลูกมากี่ปีเนี่ยจ๊ะ
ปลูกตั้งแต่ประถมอยู่ประถมแล้วค่ะ
ตั้งแต่ประถม
ใช่ค่ะเพราะว่าย้ายมาอยู่บ้านนี้ตอนป.3
โอ้โห ตอน23มาอยู่นี่
ป.3
เอาป.3 หูไม่ดีแล้ว
ตอนนี้ 21อยู่เลยนะคะ
<laughs> ตอนนี้21เอง
ค่ะ
เหมาะแก่การที่จะสนับสนุนในเรื่องของทุนการศึกษาอย่างยิ่งเลย ปี2ใช่ไหม
ปี 3อะค่ะ
ปี3ทำไมรีบจบจังพี่ยังไม่ได้ไปช่วยอะไรเลยเนี่ย
ใส่ค่ะ
พอออกคลิปนี้ไปคุณพ่อคุณแม่ดูคลิปพี่จะไม่ได้มาแล้วก็จะเลิกติดตามแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่นะบอกเขานั่นคือการแสดงนะ
ใช่
ตัวจริงพี่เป็นคนดีมากบอกเขาด้วย <laughs> สนุกสนุกครับคุณพ่อคุณแม่คนที่บ้านพี่ชายติดตามผมหมดเลยก็เลยเข้ามาบ้านนี้ได้นะครับก็เขาเห็นอยู่ครับว่าเบื้องหลังเราเป็นยังไงนะเบื้องหน้าเป็นยังไงนะครับก็ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่เรียบร้อยแล้วผมนี่เป็นเด็กมีมารยาทอ่ะ พ่อแม่น้องอลิสาพี่ก็ขออนุญาตมานะอลิสาเนาะคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่มีปัญหาครับนะดูว่าแน่เป็นคนเป็นคนดีคนหนึ่งแหละนะถ้าไม่จริงเขาไม่มาด้วยหรอกไหนเขาไว้ใจอยู่ แต่ว่าวันนี้จะแตกวันนี้นะเพราะแฟนคลับมาแอบถ่าย <laughs> ความลับพี่จะรั่วแล้ว <laughs> นี่มาดูเครื่องปรุงที่จะตำกับพริกแกงนะโอ้โห
ดีโจแค่เลย
นี่มันพริกหรือมันอะไรเนี่ย
แค่ทุกคนนะ
พริกค่ะ
โอ้โหมันเยอะขนาดนี้พริก
พริกถึงขิง
ถึงพริกถึงขิงค่ะ
ถึงพริกถึงขิงโอ้โหตรงตามคอนเซปต์เลย
ถ้าสูตรกะเหรี่ยงแดงนี่ต้องพริกเยอะๆ
อ๋อโธ่
อันนี้พริกกระเทียมโดยตรงเลยนะคะ
เอ้ย อะไรเนี่ย
ขมิ้นค่ะแม่ตำเองนะคะ
อ๋อ แม่ตำเองด้วยนะ
สมุนไพรล้วนๆเลยค่ะ
มีมะเขือส้มไหมนะ
อันนี้ไม่ต้องตำ
อ๋ออันนี้ไม่ต้องตามนะเดี๋ยวใส่หม้อนะ
ตำ ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้เหรอ เอาเว้ยไฟก็ติด เครื่องเทศก็พร้อม เครื่องปรุงก็กำลังจะ ใกล้แล้วเสร็จนะเดี๋ยวจะมาดูครับว่าเขาจะเอาอะไรใส่ไปอีกนะอุ๊บปลาเนี่ยไม่มีผักเลยอ่ะนอกเหนือจากพริกเนี่ยตกลงจะอุ๊บพริกหรืออุ๊บอะไรก็ไม่แน่ใจ
ปลาอบพริก
กินแล้วพรุ่งนี้ห้องน้ำระเบิดแน่นอนพี่เชื่อ
ใส่
ปลา
เอาปลาแล้วนะ
ปลาแดง
ตัวใหญ่ๆหน่อยดูนี่ค่อยๆย่อนลงไปนี่โอ้ ปลาแม่น้ำปายครับ พีทไปซื้อมากับมือผมจำได้ นี่ครับโอ้โห ดูปลาช่อนภูเขาตัวใหญ่ดิ โอ้โหดูปลาช่อนภูเขานะภาษานี้ภาษากะเหรี่ยงแดงเลยนะ
อะไรนะเตียวแพะ
เตี๋ยวเตี๋ยวเพี้ยเตี๋ยวแพะ
เตียวเพะ
เตียวแพะ
เตียวเพะ
แพะ
เตเพีย
แพะ
เตียวเพียเตียวเพีย
เตี๋ยว
อ่ะ
เตี๋ยวเตี๋ยว
เตียวเพะภาษา
เตี๋ยวเพี้ย
เตียวแพะ
เตียวเพะ
เตี๋ยวเพี้ย
สระเอ สระ
เตเพียเตเพีย
เต
แพะสระพอพานสระแอะแล้วก็
แอะ
อ๋อ
ไม่ตี
เตี๋ยวแพะ
เอา ครับครับ
ตัวแพะ
โอเค
ภาษากะเหรี่ยงแดงมาแล้วค่ะ
แพะ
อ๋อนี่นะเยอะมากนะ
ภาษากะเหรี่ยงแดงนี่เตเพีย
น่ากินมาก
เตี๋ยวเพี้ย
เตียวมากับเตเพียเตียวคือปลา
เตี๋ยวอ๋อเตี๋ยว เตี๋ยว
อันนี้ปลาไอปลาเนี่ยปลาอะไรตัวแต่ปลาขาวๆเนี่ย เรียกปลาจะมองหน้ากันอลิสาปลาขาวๆเรียกว่าปลาอะไรเนี่ยที่มีเกล็ดเนี่ย
ปลาขาวๆ
กับเนี่ย ติ๊ก
ปลาสร้อยอ่ะ
เตียวเค
พาสต้า
เจ้าเค
ติ๊กติ๊ก ปลาหางเหลือง
พริกแดงๆนะครับ จะไว้ใจได้ไหม
ได้แน่นอนค่ะ
พี่เชื่อนะพี่เอาจริงนะอย่าพูดอย่างนี้นะ <laughs> พี่ยิ่งกำลังเงาเงอยู่ <laughs> มันลงมาไอ้เงาเงอะไรวะ รู้จักเงาเงไหม
ไม่รู้
ว้าเว
บาร์บี้
<laughs> ว้าเว
ใส่เลย
พริกใส่เสร็จก็ใส่มะเขือเนาะ นี่ครับมะเขือเทศใส่แล้วนะครับนี่โอ้โห แล้วก็ใส่ตามด้วย ข่า หอมแดง
แล้วก็ ทุบ
อ๋ออะไรวะโอ้โหนึกว่าทุบหัวพี่อ๋อทุบตะไคร้ตะไคร้บ้านนี้โคตรเก่งเลยมีดก็ไม่เข้าดูสักกระเบือยังยุบเลยอ่ะ โอ้โหนะเป็นท่าทุบตะไคร้แห่งปีอ่ะนะ
ก็ใส่น้ำมันนิดนึง
อ๋อต้องมีน้ำมันด้วยนะ นี่ น้ำมันนี่ช่างน่าดูจังเลยน้ำมัน แล้วก็มีน้ำเปล่าเนาะ โอ้โห น่ากินน่ากิน พี่ชิมให้หน่อยดิ
ค่ะยังไม่สุกเลย
อ๋อยังไม่สุกแล้วโอ้โหก็น่ากินซะแล้ว
โอ้
อร่อยแน่นอน
พี่ เมื่อกี้ตำน้ำพริกลืมใส่กะปิหรือเปล่า
เออก็ไม่ด้วย
ทำไมลืมใส่กะปิโอ้โหพี่เขาว่าก็จะทักแล้วทำไมลืมใส่กะปิ
ไม่เป็นไรค่ะ
ใส่เพิ่มเติมได้นะ
เออ
ไม่เป็นไรคลิปนี้พี่ไม่เน้นอาหารพี่เน้นคนทำอาหาร
พี่เน้นคน
ไม่เป็นไรรสชาติไม่เข้ากันนะพี่เชื่อในฝีมือของน้อง
ใส่ เดี๋ยวมันก็เข้าค่ะถ้ามันเดือด
การนะครับ จ้ะ แค่นี้เองนะ ต้มหม้อธรรมดาโลกไม่จำต้องต้มหม้อสนามตั้งแต่สมัยแม่แบบอยู่นู่นชายแดนด้วย
รสดี
กลัวพี่ไม่ได้ลิ้มรสความเป็น original แบบดั้งเดิมใช่ไหม
ค่ะ
ให้ได้กลิ่นของหม้อสนามติดจมูกครับนะนี่ใส่รสดีเข้าไป
ก็ตั้งไฟ
คืออันนี้คือรอตั้งไฟจนสุกนะจนเดือดเนาะ
ใช่ค่ะ
เปิดมานี่กินได้เลยไหมหรือว่าต้องปรุงหรือว่าต้องอะไรต่อ
ไม่ปรุงแล้วค่ะถ้ามันได้แล้ว
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน
ต้องถ้ามันเดือดก็ชิมก่อนถ้ามันขาดอะไรก็ใส่ลงไปค่ะ
อย่างนี้เวลาอุ้มอย่างเงี้ยมันจะแห้งไหมหรือว่าอย่างพี่เห็นน้ำมันนิดเดียวมันจะสุกหรือมันจะปูดยังไง
มันแห้งค่ะ มันแห้งมันสุกอยู่ค่ะเพราะว่าเราใส่น้ำไปเพิ่มแล้วก็ใส่น้ำมันด้วย
อ๋อมันก็จะแห้งงี้นะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ ต่อจากนี้ก็คือรอเวลาที่มันจะสุกนะครับก็ หลังจากนั้นเราก็จะมานั่งชิมกันแต่ว่าเราจะชิมไม่เยอะเพราะว่าเราเพิ่งกินอาหารมาแบบโอ้โหเยอะมาก
ใส่มะกรูดด้วยค่ะ
อ๋อมะกรูดใส่ไปเลยเหรอไม่ใช่ทีหลังนะคือใส่ตอนนี้เลยนะมะกรูดแห้ง
ใส่ไปเลยค่ะเพราะว่า
ทำไมต้องใส่มะกรูดแห้ง
เรา มันตากแห้งเพราะว่าใช้ได้นาน
อ๋อคือตาให้ใช้ได้นาน
ใช่
เพิ่มความหอมนะ
ใช่
ครบเครื่องมากเลย คือเรื่องทำอาหารนี่พี่รู้สึกพี่จะชอบน้องการและน้องการจ้าเดี๋ยวพี่ กลับไปเชียงรายน้องการไม่มีที่ไปก็รถพี่ยังว่างอยู่ ห้องพี่ก็ยังว่างอยู่ บัตร ATM พี่เหลือว่างอีก2ใบก็สนใจก็ทักมานะ คราวนี้โดนริบหมดแน่นะครับผมไม่เหลือเงินไว้ใช้แล้ว อ่ะโอเค ตั้งไฟแล้วนะครับนี่ สุกนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ไหมเนี่ย
น่าจะประมาณนั้นค่ะ
ได้นะแต่ว่ารอได้เพื่อทุกคนนะ พี่เดี๋ยวพี่ขอนอกใจพี่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวพี่ไม่ต้องไปส่งพี่ต่อพี่ไม่ต้องตกใจนะ
ได้ค่ะ
พอคุณพ่อคุณแม่เขาไล่พี่กลับแล้วพี่ก็จะพี่จ๋าแหละนะ <laughs> นี่แหละพี่จะทิ้งพี่ไปนะพี่จะพูดอย่างนี้เลยเดี๋ยวรอคุณพ่อคุณแม่เขาออกมาก่อน
มันเป็นความเชื่อ
พี่ก็หนบอย่าแพะ
จากฟ้าสว่างสว่างตอนนี้คือมืดแล้วนะครับทุกคนติดไฟฉายอยู่ที่ตัวครับยกเว้นน้องพีท ร้อนครับ นี่ร้อนจังเลย
จ้าหนัก
เดี๋ยวจะมาดูปลาอุ๊บสูตรของสาวกะเหรี่ยงแดงบ้าน
โอ้
นี่บ้านอะไรนะ
มันจะปอง
นั่นสปอง
สปองนะครับว่าจะถูกใจไหมอุ้ยดูมันแปลกมากเลยอะ ปลาอุ๊บที่มีแต่พริกครับโอ้ยดู แดงมากเลยครับอ๋อจะชิมหรือว่าไง ต้องการจะชิมอ่ะ โอ้ ถ้าไม่ถึงใจอย่าให้พี่ชิมนะพี่ต้องแบบจี๊ด
ต้องติดใจแน่นอนค่ะ
ติดใจใคร
แกงค่ะ อาเบีย
<laughs> ใจเก่งนะอ่ะลอง
อีแน่ๆเลย
อร่อยไหมอ่ะ
อาเบีย
โอเคอ่ะพิมพ์มั่ง
อร่อยมากเลยค่ะ
ถ้าอร่อยมากจะพูดว่าอะไรอ่ะ
อาบีเนเน่
เอาวีเนเน่เอาวีเนเน่นะจำไว้นะ พี่นั่ง
ชิ
แต่พี่จะตั้งกล้องกินกับน้องๆนะโอ้โหบรรยากาศดี
คิดถึงคิด
คุณพ่อรู้สึกว่า
อืม
ใช่ใช่
คุณพ่อเขาประทับใจพี่มากเลยเขาบอกว่าจะยก
จิ้งหรีด
นึกว่ายกอย่างอื่นเนี่ยดีใจแย่เลยบอกยกจิ้งหรีดให้ก็เลยแบบเก็บอาการดีใจไว้ก่อน
กินมากเลยใช่
ไม่ต้องปรุงเลย
พี่ฮันเน่ต้องชิมแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะตั้งกล้องกินกันทีเดียวเลยแต่ว่าพี่จะไม่กินหมดเลยเพราะว่าพี่ตั้งใจจะ
ค่ะ
ให้น้องทำให้ที่บ้านกินเพราะว่าพี่อุตส่าห์ไปหาปลามาจากตลาดตั้งแต่เช้า
ไปหาปลาจากตลาด
<laughs> นะลองดูปลาดิเห็นแต่พริกเนี่ยดูปลาที่ตัวเป็นยังไงเอาปลา
ข้างใต้ขูดข้างใต้
โอ้นี่ครับลองเอาปลาออกมาให้ดูหน่อย โอ้น้ำมันจะแห้งงี้หรอ
ใช่ค่ะเราต้องเกลี่ยประมาณนี้
โอ้โหแต่ว่าปลามันก็เนื้อไม่แตกเนาะโอ้นี่
รสชาติ ค่ะ
ดูครับนี่สุดยอดเลย อ๋อทุ อ่ะโอเคนะเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องกินอาหารกับน้องๆพูดคุยกันสัก10 นาทีในช่วงบรรยากาศที่ ฟ้าหมดแสงจริงครับนอกเหนือจาก แสงบนท้องฟ้าที่เป็นแสงดาวและก็แสงจันทร์ค่ำคืนนี้จะมีแต่พวกเราแล้วเราก็จะล่ำลาบรรยากาศวันนี้ไปอีกหนึ่งวันครับกับสาวกะเหรี่ยงแดงที่มา อยู่ด้วยกันนะ จบตั้งแต่เช้าจนค่ำคืนเนาะ โอ้ย สาวๆพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วก็
โอ้ยช้อน
พร้อมอะไรพอถือช้อนก็ได้พี่ยังไม่ถือช้อนเลยสาวๆพร้อมแล้วสาวๆเปิดหม้อก่อนจะดูดิว่าฟันคลุ้งขนาดไหนเมื่อกี้เปิดไปรอบแล้ว
พี่หลอก
นะโอ้โห หน้าใครเป็นหน้าใครก็ไม่รู้ครับนี่ เสียงเดือดได้ยินยันหน้าจอเลย เสิร์ฟเลยสาวๆเดี๋ยวจะเอาจานมาตักใส่ครับนะเดี๋ยวผมจะนั่งดูบรรยากาศสาวๆกิน
ค่ะ
ต้องเท
กับข้าวร้อนๆท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นแบบว่าอบอุ่น
เปิดที่ตัวเลย
โอ้ต้องเอาลงจากไอ้นี่ด้วยนะจากเตาด้วยนะ
นี่ก็ตัวมันนะคนนะเดี๋ยวตาโกดันมีเนาะ
โอ้ ระวัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พิษ ร้อนเปล่า
รอ
ขาดพระเอกหรือเปล่าวะเนี่ยพิษไปพิษย้ายมาโดนแต่มันพองโอ้โหตายแล้ว โอ้พี่เองตายแล้วคนดูด่าพี่ได้ไหนพิษในดูแขน ปอดไปเอายาสีฟันทาก่อนไปเดี๋ยวค่อยมา
นิดเดียวค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ยน้ำตาจะไหลมาพี่เอง
ได้ค่ะ
เดี๋ยวโทษนะครับ โทษทีมันร้อน กำลังมองหลักโอ้ยปล่อยวางโอ้ตายแล้ว
โอ้ ตัวใหญ่
รู้สึกผิดมากเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษครับรู้สึกผิดครับ เจ้าของช่องรู้สึกผิด ที่ไม่ได้ดูแลน้องๆเป็นอย่างดี ไหวนะพี่นะ
ไวค่ะ
โดนเยอะไหมพี่พี
โดนไหมพีท
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดเดียว
เดี๋ยวพ้องเดี๋ยวดูก่อนเอามาดูก่อน
นิดเดียวเอง
นั่ง
กระเด็นใส่
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
คืออุบิเหตุนิดหน่อยครับนะวันนี้เป็นอะไรทั้งวันดูคุณดาก็รออยู่นะ นี่ก็ นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะขอไฟส่องหน่อย
ปลาไม่เละเลยอะ
ปลาไม่เละเลยครับเนี่ยไม่น่าเชื่อเดี๋ยวดูเป็นตัวเลยเนี่ยนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะชิมแค่ เอาตัวเดียวแหละนะครับแล้วก็ลองชิมกันแล้วก็ที่เหลือก็คือแบบว่า ก็คือไม่ได้กินก็คือจะเอาไว้ที่นี่แหละนะครับเพราะว่าผมก็จะต้องรีบไปส่งอลิสาด้วยเพราะอลิสาก็จะต้องกลับบ้านนะก็จะอีกไกลเลยอะกว่าจะถึงบ้านอลิสาต้องมีครึ่งชั่วโมงนะ
ค่ะ
ติดชายแดนเลยนะกว่าเราจะได้กลับก็ดึกนะ
ใช่ใช่
คือแต่ว่าน้องพีทอะต้องไปเป็นเพื่อนเพราะว่าหนึ่งก็คือน้องพีทอะสนิทกันแล้วแต่ว่าอลิสาเนี่ยเราไม่ได้สนิทกันมากเพิ่งจะรู้จักกันไม่กี่วันแต่คุณพ่อคุณแม่ก็ไว้ใจพี่
ค่ะ
เวลาไปส่งก็อลิสาต้องถึงบ้านก่อนพีทก็ คนต่อไป
ค่ะ
อันนี้คือรู้ใจกันแล้วกันเป็นน้องสาวที่ดี
ค่ะ
นะเอ้ามานั่งกินด้วยกันสิ เอ้า
สอง
มา
ทั้งสองไฟ
อ่ะลองดูนี่เอาขอไฟส่องได้มา อ่ะนะเอาคนละหน่อยนะ อ่ะพี่วิยาเปิดก่อนจะกินปลาอะไรดีเนี่ย
ปลาตัวใหญ่
ปลาตัวใหญ่นะ นี่คือปลาแม่น้ำครับ โอ้ปลาไม่แตกอะดูนะทำไมปลาไม่แตกพี่ถือลองหกพี่ขอให้ดูก่อน
ค่ะ
ไม่เข้าใจทำไมปลาไม่แตกเป็นเพราะอะไร ก้างมันเยอะหรือว่าไงเนี่ย
เพราะว่าเราไม่ได้ไปคนอะไรมันนะคะเพราะว่าเราก็ปล่อยไว้
อ๋อมันก็ไม่ได้เละอ๋อมันอุ๊บนี่เหมือนนึ่งนี่นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก้างจะแหลกวะเนี่ยขออนุญาตเปิดนะครับในฐานะเป็นคนที่หน้าตาดีที่สุดใน
เครื่องมันถึงในปลาเลย
ต้องชิมน้ำด้วยนะคะ
ที่นี้ เอาชิมน้ำด้วยเอาเมื่อกี้น้องเขาชิมอร่อยเอาวางมันก็ได้มั้งนะเอาวางบนฝาหม้อดีกว่านะเดี๋ยวร้อนเอาวางนี่
ต้องชิมน้ำ
เอาไว้นี่ค่ะ
ก็ได้ โทษพี่เอง
เดี๋ยวเอาอิฐบล็อกมาก็ได้
ไอ้นี่มันต้องเป็นพี่ นี่ ระวังคว่ำเลยคันนี้คว่ำเลยอ่ะ นี่ความหมายเฮ้ย
จะคว่ำหรือเปล่า
ต้องเอาผ้าออกไหม
เฮ้ยดูแล้วไม่ค่อยมั่นคงเลยเอาเรา โอเค
อ่า
ชิมขอน้ำหน่อย
ทีเด็ดอยู่ที่น้ำมัน
ทีเด็ดอยู่ที่น้ำ
ที่เด็ดขอน้ำซกๆกันแล้วกันนะ
ถ้าข้าวสวยร้อนๆเนี่ย
ต้องควัน
ได้
ควันเยอะว่ะหรือว่าร้อนนั่งได้นั่งได้ไอ้สารนั่งด้วยกันหนู
ควันค่ะ
น้องสารนั่งนี่มาพี่เอง ไอ้เรื่องแบบนี้ต้องให้พี่อยู่ใกล้ๆน้องไปนั่งตรงกัน
น้ำตา
ยอ
น้ำตาไหลพี่ก็
มอยู่ ในหน้าเตาเพื่อน้องๆทุกคนโอ้โหตายว่ะอยู่ไม่ได้จริงว่ะ โอ้โหดู ชิมนะครับ
เป็นไงคะ
ดุเด็ดเผ็ดมันได้เผ็ดจริงๆอย่างกับแกงป่าเด้เลย
ใช่
อุ๊บปลานี่คือสูตรแกงป่าเลยครับมีข้าวสวยร้อนๆนี่คือใช่เลยแบบ กำลังดีอร่อยมาก
เครื่องมันถึง
ต้องจำสูตรนี้ไปเลยนะครับคือจริงๆต้องตำกะปิไป
ใช่ค่ะ
ในตอนที่ว่าพีชตำพริกใช่ไหมจะเข้ากัน
ค่ะ
แต่อันนี้ใส่ทีหลังก็ได้อยู่เพราะยังไงเราก็ ยังไงมันก็เข้ากันอยู่ดีถ้าตอนมันเดือดนี้
นะ อุ้ยเหมือนจะแกงป่าเลยอ่ะน้องๆชิมหน่อยปลาต้องชิมปลานะ
ก้างเปื่อย
อร่อยมาก
ก้างมันเปื่อยนะ
ไม่เปื่อย ก้างไม่เปื่อยอย่ากินก้างนะติดคอนะนอกเหนือจากจะโดนน้ำลวกแล้วอาจจะติดคอ จะลองชิมปลานี่หน่อยปลาช่อนภูเขา
อืมอร่อยอร่อยจริง
อร่อยนะ อร่อยมาก
เยอะ
โอ้ทำไมไม่เอาข้าวสวยมาวะเฮ้ยไม่เอาจ้ะ
เอาไหมคะ
เอาพีชฟันเข้าหน้าระวังหน่อย
อ่ะน้ำตาไหล
น้ำตาไหลน้ำตาไหลเพราะอะไรไม่รู้แหละ <laughs> พี่ขอชิมน่าขอหน่อยนะลองชิมเป็นรสชาตินะครับน้ำชอดปลาช่อนโอ้โหฟันเยอะว่ะรสปลาช่อนภูเขาตัวไหนตัวใหญ่อ่ะ
มีข้างใต้เนี่ยค่ะ
ฟันเข้าหน้า เดี๋ยวให้คนดูกูดูกันโอ้โหน้ำตาไหลว่ะ จับไว้จับไว้จับไว้นี่โอ้นี่ให้ดูกันนะครับ นี่ช้อนกลาง ปลาไม่เละเลยอ่ะ ปลาเป็นท่อนอ่ะ เนี่ยเด็ดอยู่ที่น้ำจริงๆ คือมันคือแกงป่านี่ถ้าเกิดใส่ใบแกงป่านี่ไม่ต้องใส่ใบนะใบกะเพราหรือใบโหระพานะมันจะใช่เลยอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ลองชิมปลาช่อนภูเขาก่อน อ๋อ ดีนะที่น้องๆไป ว่าจะกินตัวเดียวไปมาสองตัวแล้วเว้ย เด็ดที่น้ำเด็ดที่น้ำ โอ้โห อร่อยมากสูตรนี้ จำไว้เลยสูตรของกะเหรี่ยงสาวกะเหรี่ยงแดงนี่คือไม่ผิดหวังนะครับ พริกนี่เป็นกำมือเยอะไหมกี้ใส่เยอะไหม คือมันแกงป่าเลยครับแต่รสชาตินี่กลมกล่อมมาก
สองกำค่ะ
สองกำนะ เหมือนแกงป่าเด็ดอ่ะ ถ้าเป็นเนื้อหมูป่าใส่ก็อร่อยใช่เลย โอ้ สุดยอดสุดยอดที่น้ำนะไม่มีที่ติเลย
ใช่ค่ะ
แบบนี้หากินไม่ได้ง่ายๆครับอร่อยจริงฝีมือของน้องการนี่ไม่ทำให้ผมผิดหวังเลย นางเอกเนี่ยเป็นแม่ครัวประจำช่องได้เลยเนี่ย โอ้ย ถึงกับร้อนเลยครับหนาวๆอย่างนี้ นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะให้บรรยากาศตรงนี้คือมันอยู่ตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวก็จะล่ำลาบรรยากาศในวันนี้ไป รู้สึกว่ามีความสุขมากเลยที่ได้ร่วมทริปกับสามสาวกะเหรี่ยงแดงที่เป็นอะไรที่บอกเลยว่าคาดไม่ถึงนะครับถ้าไม่ได้เจอความเก่งของน้องอลิสานะครับทุกสิ่งอย่างน้องประสานงานให้หมดกับทางฝั่งทางนู้นนะชุดเนี่ยชุดสวยๆเนี่ยมาจากอลิสาล้วนๆเลย ในดีไซน์แบบทางฝั่งเมียนมาแล้วก็ดีไซน์แบบเก๋ไก๋ที่ประดิษฐ์เองนะครับแล้วก็ยังมี เรื่องของการที่ว่าจะให้น้องๆเนี่ยเข้าไปในตรงศูนย์อพยพที่ไม่ค่อยมีคนเข้าไปถึงแม้กระทั่งคนในพื้นที่เข้าไปถึงอลิสาก็จะประสานงานเพื่อให้น้องๆเนี่ยเอาชุดสวยๆกลับมาด้วย นะเพื่อจะที่ได้ทำให้น้องๆต่อยอดต่อนะครับก็จะพูดคล้ายๆนะเมื่อกี้นะ เพราะบางคนไม่ดูคลิปที่แล้วไงจะได้กลับไปดู
ค่ะ <laughs>
แน่ และที่ขาดไม่ได้คือนี่ แม่ครัวคนเก่งคือน้องการนี่ตัวจริงเลยการทำอาหารครับอร่อยทุกเมนูเนี่ยเมนูที่3ที่ทำให้เนี่ย ไม่ผิดหวัง เดี๋ยวต้องมีเมนู4 5 6อยู่แล้วนะครับ นะอยู่เชียงรายผมก็จะเรียกไปทำอาหารให้กิน กินดิบไหมจ๊ะ
กินดิบ
ลาบเลือด
ไม่ <chuckles>
ลาบเลือดไม่ดิบต้องกินสุกเนาะ
ค่ะ
นะก็ไม่เป็นไรนะถือว่าโอเคแล้วครับสำหรับ น้องการครับเดี๋ยวผมใช้เป็นนางเอกประจำช่องอีกหนึ่งคนนะครับขออนุญาตทางบ้านเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี้คุณพ่อคุณแม่ส่งอันนี้จิ้งหรีดมาให้มาให้แล้วนะแสดงว่าเขา โอเคทุกอย่างแหละนะถ้าเขาไม่ให้กินจิ้งหรีดแสดงว่านั่นแหละอาจจะคิดอย่างอื่นแล้ว นี่ ที่สำคัญขอบคุณนี่นางเอกสาวสวยประจำช่องครับน้องพีชเก่งทุกอย่าง
ค่ะ
ถึงว่าจะไม่สุดแต่ว่าเธอ ครบองค์ประกอบนะเหมาะกับการเป็นนางเอกช่องพี่แบบนี้ตลอดไป
ค่ะค่ะ ตลอดไปเลยค่ะ
แต่ว่าพี่จะไม่ลืมน้องพีชอย่างแน่นอน
ค่ะ
พี่ก็จะดันช่องลูกพีช Channel
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นะครับ
เบลก็จะไม่ลืมพี่แน่อย่างแน่นอน
ใน YouTube ในเพจไปติดตามน้องด้วยนะครับเพราะว่าน้องน่ารักจริงๆน้องช่วยเหลือผมทุกอย่างในการที่มาอยู่แม่ฮ่องสอนแล้วก็
ค่ะ
เป็นคนที่จะเอาชุดของเธอวัฒนธรรมของเธอวิถีชีวิตของเธอมานำเสนอให้กับพวกเราซึ่งหลายๆคนเนี่ยอยู่ในเมืองหลวงไม่เคยเห็นน้องพีชนี่จัดเต็มเลยไม่มีคำว่า กักเลย
ใช่ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ผมอยากเจอมานานแล้วแล้วทุกคนก็ได้เจอพร้อมผม นะ เอาว่าเดี๋ยวเราจะล่ำลาบรรยากาศวันนี้ไปด้วยการกิน
ปลาอุ๊บ
ปลาอุ๊บไปนิดหน่อยเพราะเราบอกจะกิน1ตัวตอนนี้คือกินยังไม่ถึง1ตัวนะครับเพราะสาวๆเขินกล้องนะ
สุดกระเหรี่ยงแดง
กับบรรยากาศวันนี้ดีกว่านะ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ตามชมนะครับไปนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ น่ารักมากน้ำตาจะไหลไม่อยากปิดคลิปเลยอย่างว่าแหละนะ ถ้าไม่ไปส่งเขานี้คงเป็นเรื่องแน่เลยจะ 2 ทุ่มแล้ว โอเคเป็นไงสนุกไหมวันนี้
สนุกค่ะ
กลับดึกเลยคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่านะ
ไม่ว่าค่ะ
แม่ไม่ว่าครับแล้วก็นี่วันนี้พาน้องไปซื้อขนมมาเต็มเลยได้เนาะแล้วก็
ได้เยอะ
กับข้าวนั่นแหละเอาไปกินโม อันนี้ของใครเนี่ยวิตามินซีของใครเนี่ยของ
ของพี่การ
พี่การนะไม่เป็นไรอันไหนไม่เอาครับแล้วกับข้าวไปยัง กับข้าวที่วันนี้มันหมดยัง
เอากลับเข้า
นี่ด้วยข้างล่างด้วยซี่โครงไก่อะไรไปให้หมดเลยหนูหยิบยกให้หนูหมดเลยอย่าเอามีดของพี่ไปเพราะพี่จะไม่มีทำกิน
ค่ะ ขนมนี่เอาไว้ให้พี่อันแน่
ขนมไหน
เนี่ยค่ะจะเอาแค่นี้ค่ะ
เฮ้ย เอาไปดีกว่าเดี๋ยวพี่ไปส่งน้องดีกว่าไปเดี๋ยวดูก่อน โอ้ดอก เดี๋ยว <laughs> น้ำมันลม อันนี้ไก่เอาไปกิน
ค่ะ
สองตัวมันเป็นโครงนะ
ค่ะ
อ๋อนี่เอาขนมให้พี่กินนะ
ค่ะเพราะว่าพี่ไม่
พี่ขอแค่นี้พอเดี๋ยวพี่ให้พี่พีชกินคืนนี้พี่พีชจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับพี่ทั้งคืน
ค่ะ
พีชอยู่ได้นะ
ได้
ไม่อดนะ
ไม่อดค่ะ
พีชจะไม่อดอยากแล้ว <laughs> แล้วพี่ไปส่งที่บ้านไปคุณพ่อคุณแม่ได้สบายใจปะ ก็เดี๋ยวผมจะล่ำลาบรรยากาศก่อนนะครับนี่คุณพ่อคุณแม่น้องสาวมารอรับแล้วครับผมมาส่งน้องดึกมากเลยไฟก็แทบจะไม่มีครับเพราะว่าที่นี่คือเขาก็ประหยัดแล้วก็ที่สำคัญชิโร่ไม่เอาโทรศัพท์ไปนะ ชิโร่ก็เอาโทรศัพท์เสีย พี่ไว้พี่มีรวยๆพี่จะไปซื้อโทรศัพท์ให้ไหมนะเอ้ยอาริสา เมาวะเนี่ย
แม่มาโอแม่
คุณแม่มารอคุณแม่มาส่งลูกสาวดึกไปนิดนึงโทษทีนะครับ มาโทไฟไม่มีเลยไหม ขนมซื้อขนมมาฝากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่แน่ขอบคุณค่ะ
จะขอบคุณครับยินดีเหมือนกันครับที่ได้มีโอกาสร่วมเดินทางกับน้องนะไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะ
ค่ะ
พี่รอคำตอบการแต่งของชนเผ่าหูใหญ่
ได้ค่ะ
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไปกับพี่นะ
ค่ะ
คุณแม่ไปก่อนนะครับไว้มายืมตัวลูกสาวไปใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับไป เอาแล้วเว้ย
บาย
เวลาของเรามาแล้วครับต้องไปส่งน้องพีช
ค่ะ
น้องพีชอย่ากลัวพี่นะ
ไม่กลัวค่ะ
พี่ไม่ทำร้ายน้องพีชหรอกพี่เชื่อพี่ให้น้องพีชพกมีดตลอดเวลา <laughs> โอเคนะไปส่งน้องพีชต่อแล้วก็กลับแล้วนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรเพราะว่าบ้านน้องพีชผมก็ไปบ่อยคุณพ่อก็
รู้
ขอเรียบร้อยแล้วนะเมื่อเช้า
ใช่ ใช่
เดินทางครับไปแล้ว วุ้นเส้นขาวขาวนะ <laughs> ทำไมพี่อยู่ไกลจากวุ้นเส้นขาวขาว